พ่อแม่พี่น้อง สำหรับผู้ใดเบิ่งนายฮ้อยซีแปดใหม่ๆสิเห็นว่านายฮ้อยซีแปดมามาเล่นกับยายทูนเนาะครับ
ไอ้ว่า สองหมื่นกว่าบ่ลูก
มาเล่นกับยายทูนพอดีว่าเพิ่นเป็นพี่น้องทางพ่อเฒ่าคือพ่อพ่อเฒ่าใหญ่นะครับ
ว่าจะเอา แปดพันนะลูก
ถามไปถามมายาย
ตัวนั้นยังสามพันกว่า
ยายทูนบอกว่า ยายทูนขาย ขายงัวเนื้อคืองัวหมันแม่หมันมาแต่ใดพัดใดเนาะครับ
ตัวนั้นสามพัน
เอาเห็นยายทูนแล้วก็เลยคุยกันนอกรอบว่า ไงบอกลูกบอกหลานเนี่ยว่าวิธีเบิ่งงัวหมันมันเบิ่งจังใดเป็นวิทยาทานให้เนาะครับ
ฮะ
เดี๋ยวมื้อนี้ยายทูนสิพาไปเบิ่งงัวหมันนะครับ
เอาเจ็ดร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่น
สองพันเจ็ด
ขายงัวอยู่นะครับ สิพา ขอวิชาจากพ่อเฒ่านี่ล่ะเอาวิชางัวหมันหาไปซื้อยามไหนผมไปซื้องัวอยากได้งัวแม่ลูกพันพ่อแต่งัวหมันนะครับผู้ใดไปพ่อ ซื้องัวหมันพันไปพ่อแม่ลูกบัดนี้สิขอใหญ่เบิ่งนะครับใหญ่พาพาเบิ่งงัวหมันนะครับใหญ่
เนี่ยว่ามันทางนี้ว่ามันไว้ทางนี้มัน
งัวหมันอวยมาทางนี้นะครับมันมันเป็นจังไดคือว่าหมันครับบัดนี้
เออ มันนี่บอกเพราะว่ามันมันแบบว่ามันเต็มแล้วมันอ้วนเต็มแล้ว
มันอ้วนเต็มที่แล้วนะครับ
เออ เออมันเต็มแล้วแขวมันก็เต็มแล้ว
แขวเต็มแล้ว
เออ
ครับ
ขันบ่ซื้อขันขันบ่ซื้องัวมันนี่เอาย่างมันให้มันบ่ทันได้แขวย่างว่านั่นกันซื้อซื้อเอาแขวคู่
แขวคูก็คือว่าปีกว่าๆนี่บ่มันสิบ่หมันบ่
อันคันคันแขวคู่นี่มันมันต้องสามปี
ครับจังจังตัวนี้มันสิเคยมีลูกมาบ่
มีมีไม่มีมาสองตัวแล้วนี่
มีมาสองตัวที่สามค่อยหมันแม่นบ่ครับอ๋อตัวที่สามเป็นไปได้เนาะครับวันนี้
นะครับครับเออ
เนื้อหนังมันก็สิ เหลี่ยมแม่นบ่พอนม
เออเรียมกันเลย
นมเป็นยังไงครับนม
น้ำ นมนมนมกับเหี่ยวเขา
นมเหี่ยวเขานมหน่อยนะครับ นมเหี่ยวเขานมหน่อย ไอ้อวัยวะเพศมันก็สิรีบเนาะพอเนาะ อวัยวะเพศมันก็สิรีบ
เออ
นี่คือมีมีหยังอีกพอ เบิ่งว่ามัน กะภายนอกเขาก็สิเบิ่งประมาณนี้นะครับเขาเขาก็มีลูกแล้วกับมันได้แม่นบ่ครับมีลูก
ได้มันได้มันได้
มีลูกแล้วกับมันได้มีลูกแล้วค่อยหมันหรือบางโตกับบ่มีลูกแล้วหมันนะครับ
เออ
ให้เราบ้างสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้เพิ่นก็ขายเป็นงัวเนื้อนายฮ้อยก็ตรงไปตรงมาเนาะครับบางคน เอางัวหมันมากะบอกว่าหมันนะครับ
ขายมาถึงว่า เอออันนี้ขายเนี่ยโดยเฉพาะ
ครับในทุนขายงัวเนื้อโดยเฉพาะ กะ ธรรมดาครับมันใส่เป็นแม่พันธุ์บ่ได้เฮาก็ต้องขายมันนะครับ
พอแล้ว
เดี๋ยวกะ ไปขายน้อยใหญ่เก็บความรู้หน่อยๆตัวนั้นก็นมหน่อยน้อยใหญ่เนาะครับ
เออนมหน่อยนมหน่อย
อวัยวะเพศมันก็สิน้อยนะครับเนื้อหนังอ้วนดี
เออ
ประมาณนี้นะครับโดยการเบิ่งเบื้องต้นการเบิ่งงัวหมัน คลิปนี้ก็ขอบคุณยายทุนหลายๆนะครับ
เออโชคดีลูกเออ
ครับขอบคุณยายทุนหลายๆ ที่ให้ความรู้กับนายฮ้อยซีแปดนะครับวันที่สิบหกได้ไงไปขึ้นบ้านใหม่
เออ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 
ชวนยายโลไปน้ำเดี๋ยว ไปบ่ฮอดบอกว่าถึงกับ
เขาเขานั่นผู้จะพาไปอ่ะ
ครับครับขอบคุณยายหลายๆครับคลิปงัวหมันนะครับ